หวัดดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับ จะมาเก็บผักบุ้งให้ยาย ยายลาวว่าแล้วแข้ว ลาวแข้วดี
<laughs>
เลยสิเก็บให้ลาว
ยายอยากกินผักบุ้งเด้อจ้าเด้อนี่ เออ เอาเก็บเฒ่างาม เออ นั่นยอดงามๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอาผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผักบุ้งไปผัด เปลี่ยนบรรยากาศกินผักบุ้งก่อนเด้อจ้าเด้อ งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวยายตาทองเก็บผักบุ้งแล้ว ตาทองก็สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ ไปหาเฮ็ดหยังล่ะเฒ่า หาถอน
ตัดต้นดอกต้นมัน
เออ เด้อจ้าเด้อ แล้วก็จะหาเก็บผักบุ้งก่อน แฟนคลับทั้งในและต่างประเทศมา โอ้ย ยอดเฒ่า ป๊าด ยอดงามเนาะพี่น้องเนาะ
งามคือคนเก็บ
งามคือคนเก็บเนาะเฒ่าเนาะ ยายอยากกินผัดผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านจังซี่เลยจ้า นี่ผักบุ้ง โอ้ย เขาเอิ้นผักบุ้งแดงเด้เนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย งามงามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ยายสิถ้าผัดกิน ตอนเย็นเนาะพี่น้อง ผัดบุ้งไฟแดง ให้ตาทองผัดให้กินเบิ่ง ดึงเข้ามาเถอะ โอ้ย งามงาม ยอดงามพี่น้อง
ยายผัดเองตัวยายอยาก
<laughs>
อันใดที่แซ่บยายก็กิน
เออ ตาทองเฮ็ดเป็นทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย พี่น้อง ถืกฝนเมื่อวานบ่เฒ่านี่ เนาะ เออ ยอด พี่น้อง
ลม
ท่านเบ็ดจนเขาผู้ใดเนาะต่อ เอาน้องสตางค์บ่ ป๊าด เฒ่าดึงขึ้นมาเฒ่า อุ้ย งามงามงาม ป๊าด พี่น้อง เอ้ย นี่ จะได้ก็เป็นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ยาย แม้แต่ยายทำอะไร เออ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตาทองลงไปบ่ได้ น้ำมันลึกเนาะพี่น้องเนาะ ดึงขึ้นมาจังซี่แหละ เอาแต่ยอดมัน ป๊าด เฒ่า เฒ่า ทอง วางไว้เฒ่า ป๊าด เบิ่งติล่ะ เฮ้ย งามแท้บุ
ไปบ่ได้
เดี๋ยวไปแจ่ว กินกับตำส้มก็แซ่บเด้อจ้าเด้อ ผัดก็แซ่บเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า ยายพาตาทองมาเก็บผักบุ้งเนาะจ้าเนาะ ยายอยากกินผัดผักบุ้งเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไปเบิ่งตาทองเก็บผักบุ้งต่อเนาะจ้าเนาะ ป๊าด ตาทองเก็บงามอีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดใหญ่ๆ ยอดงามๆ ให้เบิ่ง ดิดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เฒ่า ใกล้ๆ นี่ เออ ป๊าด พี่น้อง เออ นี่ โอ้ย ยอดกำลังอวบกำลัง
ดังเชาะเชาะ
เก็บดังเปาะเปาะเนาะเฒ่า เออ เก็บบ่ปากบ่ติมาบ่เซาะเซาะ
เชาะเชาะ
เออ เออ บ่มีแข้วคือยายก็กินได้เด้อ มันเซาะแฮงเนาะเฒ่า เออ โอ้ย ยอดนี่ พี่น้องเอ้ย ป๊าด ยายว่าแต่บ่มีผักบุ้งเนาะ พี่น้องเอ้ย สานี่ผักบุ้งเต็มเลย เด้อจ้าเด้อ ยายจะให้เบิ่ง อีหยังเกาะเฒ่า
บุ้งไฟแดง
โอ้ สิผัดผักบุ้งไฟแดง
ไฟลุกๆ แล้วก็เอาถิ่ม
จ้า แล้วก็
ดังจ้า
เออ อร่อยดีเนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด สองกำล่ะ กำซำนี้กำจักบาทละเฒ่าเพิ่นขาย 10 แล้วเนาะเฒ่าเนาะ เออ เออ งามงาม ป๊าด งามคือคนเก็บเนาะ
โอ้ย คนเก็บจังได๋ก็งาม
<laughs> ป๊าด ยอดมันพี่น้อง นี่ ป๊าด ป๊าด เบิ่ง ผักบุ้งแดง แก้โรคแก้หยังได้หมดเด้อจ้าเด้อ ผักบุ้งนี่ กินแล้วตาหวานเด้เฒ่า แม่นบ่เฒ่า
หวานก็ซ่าง
หวานตาเด้เฒ่า
ตาหวานก็ซ่าง
เออ กินผักบุ้งนี่หวานตาเด้อจ้า
หวานแต่ตา
เจ้าหวาน เจ้าอย่าไปหวานให้ผู้ใดเด้อ หวานให้ข้อยแหน่เด้อเฒ่า เฮ้อเฒ่า <laughs> อย่าลืมมีเสื้อกะแลง ขาดในเฮือนเด้อเฒ่าเด้อ
ที่ลาดอก ลามันโพดแหม
เออ มันทำมาหากินเนาะ คันบ่ทำก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
หยังสิไปลืมลา
<laughs> อยู่กันจนเฒ่าจนแก่ เนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด หันมาเบิ่งเฒ่า หันมาทางพี้เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เออ งามงามงาม ม่วงบ่จ้า บักม่วง นี่ ในสระเลยจ้าเด้อ นี่ หาเปลี่ยนกินผักบุ้งก่อนเด้อจ้าเด้อ จั่งค่อย
หมดละ
พุ้นเด้ จั่งค่อยหาทำมาหากิน มื้อนี้ยายหามาแล้ว แล้ว
หาหมด
หาหมด บัดนี้ก็เลยมาเก็บผักบุ้งเด้อจ้าเด้อ คลิปที่สองของยาย เก็บผักบุ้งไปผัด ก็สิเก็บผักบุ้งไปผัดกินเนาะจ้าเนาะ คลิปที่สอง เก็บผักบุ้งตาหวานๆ <laughs> โอ้ ป๊าด พี่น้อง
บ่ได้กินผักบุ้งตาบ่หวานเด้
เออ
ได้กินผักบุ้งตาหวานหวาน
เสียงตาทองหวานหวานเลย
เสียงกระแจ๋วนำ
แม่นหยังเจ้า
ได้หวานแต่ผักบุ้ง หวานตานำ
หวานตาถึงหวานใจ
หวานหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง
เออ พี่น้อง พุ้นเฒ่า ยับไปพุ้นเลยเฒ่าพุ้น หม่องงามๆ พุ้น ไป ไปเรื่อยๆ เออ นี่แหละมันอ่อนดี มันดี มันอันนี้ เฒ่า มันอ่อน หอยหยังล่ะเฒ่า หอยหงายนะ ฮะ จูบ
โอ้ย หอยจูบ หอยหยังดอกบ่ทัน
เออ
มันสิเป็นหอยแครงก็บ่ฮู้
<laughs> แคงไปแคงมานะเฒ่า นะ
จ้า
<laughs>
จับพลิกไปพลิกมา
ป๊าด พี่น้อง เออ นี่ <laughs> ดึงมาจนหัก เจ้าบ่มักหิมนะเฒ่า เออ คือกล้าก็ดึงขึ้นมาเฒ่า
กลางมันก็พอดีบับเลย
<laughs> โอ้ ตาทองก็แซว ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เพิ่นก็เว้าไปซื่อๆ หนึ่งดอก <laughs> ทางกลางนี่มันเก็บง่ายเนาะตาทอง
ทางขอบมันหก
ทางขอบมันหก ตาทอง <laughs> โอ้ย พี่น้อง มา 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 มาเก็บเอา มาเอาในยายเด้อ พากันสงกรานต์นี่พากันมากินพอดีเลยนี่เนาะเฒ่าเนาะ มันสิปรุงใหม่อีกเนาะ แม่นบ่เฒ่า บ่ฮู้ ตาทองว่า
สิปรุงบ่ปรุง
<laughs> ปรุง มันปรุงง่ายเด้เจ้าผักบุ้ง
งาม งามง่าย
เออ
สั่นบ่ออก หอยน้อย กินกับหอยซุ่ม
เลยเฒ่า มันลม ลงลอยเลยเฒ่า ลงลอยเลย มันฮ้อนได้เฒ่านี่ เกย เกย <laughs> เก็บง่าย เก็บในหิม ได้พอได้กินก็เอาเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ถ่ายยาวดอกเด้อจ้าเด้อ <laughs> แม่นหยังเฒ่า <laughs> อา อย่าหักโหม
ได้น้อยเอาน้อย
ได้หลายเอาหลายติ
เอาหลาย
ป๊าด โอ้ ข่อยเห็นมันงามเนาะเฒ่า เป็นหยังเฒ่า บ่ได้ตะกะ มันยอดมันงาม เดี๋ยวมันสิแก่ถิ่มไปซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ มา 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 เต้ ผักบุ้งนี่นะเฒ่า นะ อู้ เก็บแบบนี้แต่สิแตกแฮงเนาะเฒ่าเนาะ
แบบนี้มันก็ดีคือเก่า
เออ ดำแม่พี่น้อง เจ้าแม่ แนมไปบ่เห็นเจ้าดึก มันถืกแดด แดดเอาๆ เนาะเฒ่าเนาะ บ่ทะมือลงสาเลยเฒ่า มาเอาข่อยแน่ <laughs> ยายถ่ายหม่องในหิม ยายย่างไปในหิมแล้วยายทะมื่น เออ นั่น ล้างแล้วพี่น้อง ป๊าด งามงาม เอามารวมกันเขาเฒ่า เออ แล้ว <laughs> เออ <laughs> เพิ่นเก็บได้หลายแล้วเพิ่น เออ เนาะพี่น้อง ตาทอง น่ะ อ้าว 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 เออ โอ้ แอวดี <laughs> ม่วนๆ เก็บผักกับม่วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ พี่น้อง เอามา มา ป๊าด ตาทอง เกี่ยวกับส้มตำเนาะเฒ่าเนาะ เออ ข้อยว่าสิเอาไปผัดนำเนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด ตาทอง ยัง
ไปเลย ยาย เอา
เอามาพี้เฒ่า เอามาพี้ เอานี่ ยายกะเก็บผักบุ้งได้พอแล้วเด้อจ้า ยายกะสิจบคลิป เก็บผักบุ้งไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ แต่ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เออ เก็บผักบุ้งจ้า เต้
ติดตาติดนี้ แค่นี้ละพี่น้อง